และสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการซื้อผลปีศาจถาวรแพ็ค Beast Bundle ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โรบัคและแพ็ค Holiday Special ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โรบัคบอกเลยว่าจบคลิปนี้มีกินมาม่านะครับท่านผู้ชม โดยที่ผมนะครับหลอกน้องมาว่าจะมาทำคลิปแต่ไม่ได้บอกว่าจะทำคลิปอะไร และน้องไม่มีทางที่จะรู้ตัวแน่นอนครับว่าจะได้อะไรไป reaction และปฏิกิริยาของน้องสกายนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาได้ทำการยืนขอผลผมมานานแล้วนะครับ ยืนวนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มดูว่าจะได้ผลอะไรแล้วก็จะลองเอามาให้เขาดูนะครับ ก็หวังว่าจะได้ผลดีๆนะ จะได้เอาไปให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมเออสุ่มกันเลย let's go ได้ผลอะไร Oh ได้ผลเป็นผล diamond นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเกลือเลยนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นี่มานี่เร็วชามอน คือแบบเขาดูอยากได้จริง ๆ อ่ะท่านผู้ชมแบบผมไม่ได้สนใจไง แต่แบบเปิด Roblox ทิ้งไว้อะไรเงี้ยเขาก็ยืนหมุนรอบตัวผมหมุนหมุนอยู่อย่างเงี้ยผมผมแบบเออผมก็หันจอมามองก็ยังเห็นเขายังอยู่อะไรเงี้ยนานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบลองกดซื้อให้เขาแล้วกันเนาะพอสุ่มได้ผลเนี่ยมันก็เป็นผลที่เกลือไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการซื้อให้เขานะครับเป็นแสงถาวรเลยแล้วกันนะผู้ชม กด give ไปเลยเปิดคลิปมาก็เสียตังค์อีกเลยครับหนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux จัดไป โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แสงถาวรแล้วก็เจอ FC ด้วยครับ ผมเองครับซูก้าเรสสวัสดีครับซูก้าเรสสวัสดี FC ด้วยครับผม สวัสดีครับ นี่ทักทาย FC นิดนึงนะครับผมอ่าผมให้แสงถาวรไปแล้วไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นหรือเปล่านะครับ I think in my inventory อ๋อเขาคิดว่ามันจะไปอยู่ในกระเป๋านะครับใช่ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออคุยคุยคุยเขาพิมพ์มาบอกว่า lucky me or you คืออะไรครับ เหมือนเขาจะแบบว่าใช้ผลถาวรไม่เป็นหรือเปล่า หรือว่ายังไงแบบเป็นผู้เล่นใหม่แบบจัดๆเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมน่าจะแบบนั้นนะครับผม ผมจะบอกเขายังไงดี ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เลยด้วยดิแบบอ้าโคตรชิดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาคงรู้เองมั้งเขามีแสงถาวรแล้วแต่เขาใช้ไม่เป็นเว้ยสกายสกายสกายเห็นคนนี้ไหมพี่ซื้อแสงถาวรให้เขาเว้ยนี่ไงเขาใช้แล้ว เอ
เฮ้ย
อ แสงถาวรใช่เขายืนขอพี่ประมาณ สิบห้ายี่สิบนาทีอะเห็นถึงความพยายามจัดๆว่าเออเขาอยากได้จริงๆนะอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าเขาเขาเขาเป็นเขาเออเราเป็นคนที่แบบ
อุ้ย คุณเป็น คุณเป็นคน the
the best สำหรับ
ใช่แบบ
เขามากเลยโอ้โห
the best ที่สุดแล้วสำหรับเขาแล้วใช่
ปากหวานซะด้วยเดี๋ยวก็ gift แจกอีกสักรอบนึงหรอกเฮ้พอแล้วเขาบอกว่า
ทำให้พรตามไปปะ
มันคือผลในฝันของเขาเลยโอ้โห เอาซะแบบรู้สึกดีมากๆเลยอะผลในฝันของเขาเลย
ใช่
เราก็มีเราก็มีอ่าใช่เท่เท่
Goodbye เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเจอ เอฟ ซี นะครับผมพี่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ฟ้อนเปล่าหรอกทักทายเลยแล้วกันสวัสดีครับ เอฟ ซี ไปเดี๋ยวเราจะไปที่โลกสองกันครับท่านผู้ชมและในตอนนี้นะครับผมเราก็ไปอยู่กันที่โลกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับน้องสกายนะครับสกายสกายกดไปที่ shop ครับสกายกดตามพี่สกายเห็นตรงนี้ไหม Beast Bundle อีกสองวันสุดท้าย
สองวันสุดท้ายสินะ
ใช่กับ Holiday Special ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux สกายรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย Bubbleshop เขามีเปิดเติมแบบว่าราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมากๆ
เห็นราคาละ
แพ็ค Beast Bundle อ่ะแค่ห้าร้อยบาทส่วนแพ็ค
เฮ้ย
Holiday แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้ผล Phoenix Spirit และก็ปีศาจถาวรเลยเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนห้าร้อยก็ได้เสือกับมังกรถาวร
เฮ้ย
จริงคือแบบราคาถูกมากๆเลยเว้ยถ้าเกิดว่ายังไงฝากมาเติมกันได้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถมาเติมได้นะครับร้าน Bubbleshop เลยสกายคิดว่าถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะคุ้มปะ
คุ้มแน่นอนครับผมคุ้มแบบคุ้มจัดจัด
ใช่โอเคและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการปิดไมค์มาแล้วนะครับซึ่งจะบอกว่าน้องสกายมาช่วยผมทำคลิปตลอดแบบบางวันน้องๆก็แบบเสียสละเวลาว่างอะไรเงี้ยมาทำคลิปกับผมตลอดเลยแล้วไม่เคยร้องขออะไรจากผมเลยนะครับและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแอบเซอร์ไพรส์น้องสกายด้วยการซื้อแพ็ค Beast Bundle ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ให้กับน้องสกายมาดูกันว่า reaction ของน้องจะเป็นยังไงนะครับผมหวังว่าน้องจะดีใจนะคือน้องไม่รู้ตัวแน่นอนเพราะว่าผมเตรียมเนียนมากแค่ชวนมาอัดคลิปไม่ได้บอกว่าอัดคลิปอะไรแค่นั้นนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของน้องกันเลยท่านผู้ชมสกายพี่มาแล้วครับผม
โอเค
โอเค let's go เดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปต่อแป๊บหนึ่งนะชืบชืบชืบสกาย
ครับ
ดูที่หน้าจอ Bloxfruit
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ข้าน้อยขอคารวะในท่านอย่างนี้อย่างมากเลยนี้ ข้าน้อยขอคารวะในท่านขอบคุณมากครับพี่มอน
เป็นไงบ้าง
โอ้ my god ช็อกอยู่พี่
ช็อกอยู่
ช็อกอยู่ช็อกอยู่ช็อก
เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันปีใหม่ครับน้องสกาย เอ๊
ขอบคุณคร บพี่ฟอน
ไหนแคปหน้าจอไว้พี่ดูหน่อยว่ามันเข้าตัวเป็นยังไงบ้างพี่จะให้น้องๆดู นี่ครับคุณผู้ชมมันจะเข้าตัวแบบเป็นแบบนี้เลยนะครับผมผลเสือผลมังกรนะสามารถเอาไปเทรดต่อหรือน้องสกายจะเอาไปขายเป็นตังกินขนมก็ได้คือพี่ให้ก็น้องสกายเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับโอเคปะ
ครับ
โอ
ขอบคุณมากครับ
้ ครับผมและที่สำคัญนะครับนอกจากพี่จะซื้อให้กับสกายแล้วเนี่ยผลเสือถามว่าพี่ก็ยังไม่มีนะครับแต่มังกรพี่มีแล้วอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าพี่จะซื้อดีไหมอ่ะแต่พี่รู้สึกว่าก็ซื้อไว้ก็ดีนะครับติดกระเป๋าไว้เออพี่ก็เลยจะทำการ จัดเลยละกันนะครับผมแพ็ค ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ให้กับตัวเอง ท่านผู้ชมครับเตรียมตัวนะครับผมจะกินมาม่าแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอาจจะต้องกินมาม่าตลอดเดือนนี้นะครับไม่ไหวแล้ว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ย่า
เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับ ผลปีศาจผลสปิริตและผลฟีนิกซ์เข้ากระเป๋าผมมาเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันเลยนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงกดว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหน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 นี่โอ้ยนี่ครับผลปีศาจถาวรทั้งสามผลนะครับโอ้ my god ราคาแรงมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ปีใหม่นี้ต้อนรับด้วยมาม่านะครับผมนะทุกคนนะ
ใช่ <laughs> อาจจะไม่ได้กินมาม่าถ้าเกิดว่าน้องๆช่วยกันกดไลค์เยอะนะครับ จริง เขาบอกว่าผลผลวิสากเทศใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ
จริงครับผม
เดี๋ยวไปคาเฟ่กันครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดยังไงนะสกาย redeem ก่อนไหมกด redeem ใช่ไหมท่านผู้ชม
ใช่ครับถ้าเกิดกด redeem ก็น่าจะได้ผลถาวรมาเลย
โอเค งั้นเรากด redeem เริ่มกันที่อะไรกดเนี่ยไม่กล้ากดอะไรเลยสักอันหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าเก็บในนี้แล้วมันสบายตามากเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็อยากเก็บไว้นะเว้ยเอาจริงๆ เอาล่ะ พอเรากดเสร็จเนี่ย เราก็ต้องไปนั่งฟาร์ม mastery กันต่อนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบฟาร์ม mastery กันอีกยาวไกลอีกเหนื่อยมากแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นผมกด redeem ทั้งสามเลยแล้วกันเปิบหนึ่งเปิบสองโอเคเรียบร้อยครับกด redeem ได้ละ เมื่อกี้เหมือนจะกดผิดไปนิดนึงนะครับนี่มาดูกันว่าสามผลนี้เราจะกดใช้งานได้ตลอดนะครับเพราะมันเป็นผลปีศาจถาวรเนาะนี่เลยเริ่มกันที่ผลฟีนิกซ์นะครับซึ่งเจ้าผลฟีนิกซ์เนี่ยผมก็ฟาร์มปลดล็อกครบรู้สึกอยู่แล้วแต่ขาดอย่างเดียวเลยคือเจ้าผลฟีนิกซ์เรายังไม่ได้ทำตื่นแค่นั้นเองนะครับผมนะเฮ้ยสกายใครปะ
ครับพี่เฮ้ย
พี่พี่โดนเปิดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่นัวใส่กันนัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่กันนัวจะจัดเกือบปุยปุยอ่ะเกือบปุยปุยอ่ะเกือบโอ้ยพี่โดนโอ้ โหผลอันนี้ผลปีศาจป้าหูเราเจอกับผลปีศาจว่ะบอกเลยว่าอย่างตึงแป๊บนึงนะโอ้ย
เฮ้ยโดน warp
ไปไหนอะว่าไปไหนกันนะ
ผมโดน warp เข้ามาใน portal
โอ้ยเกินไปมากมาแล้วก็ผลต่อไปนะครับเดี๋ยวก่อนนะผลบิ๊กมัมหรือว่าสปิริตนั่นเลยนะครับกดใช้เลยนี่นะครับ ยังไม่ได้เก็บค่า mastery เลยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยมาเก็บละกันถ้าเก็บคลิปนี้เลยเนี่ยมันน่าจะยาวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนโมเดลจะถูก remodel ใหม่นะครับเจ้าผลบิ๊กมัมโมเดลค่อนข้างที่จะเท่มากเลยสกายเห็นปะ
เห็นครับ
เห็นไอ้สองตัวนี้
โทโดโรกิบีไลท์
ร้อนกับหนาวใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อคือเท่คือมันเท่มากเอาล่ะไหนขอดูอีกอันหนึ่งนะครับอีกผลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเจ้าผล blizzard หรือว่าผลหิมะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยโคตรเท่โอ้สุดสุดจริงๆเดี๋ยวไปฟาร์มฟาร์ม mastery
พี่ฟ้อนต์มีขัก
อ๋อผมโดนเปิดอ่ะผมโดนเปิด combo เดียวแตกเลยนะครับยังไม่ทำอะไรเลยกำลังแบบปิดเสียงการแจ้งเตือนที่คอจบแล้วท่านผู้ชมกำลังเลือกอยู่ว่าจะใช้ผลอะไรในการเอาไปแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ป่วนชาวบ้าน
อุ้ยอันตรายมาก
ขุนมังกรขุนมังกรเขาชอบใช้กันใช่ไหม กายพี่มาช่วยแล้วครับผม
โอ้ยอุ้ยนายฟ้อนต์โอ้โห
นายบอล skill ไม่โดนใครเลยเนี่ยประเด็นยังไม่ได้เปิด พี วี พี ปะโถเอ
โนเนียโน้เนีย
ย
โนเนียมาก
สกายไปช่วยอยู่พันเก้า
โอ้ยโดนลุม
ปั๊บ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  ปั๊บอีกหนึ่งพันเก้าเลยมันเจ็บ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 อุ้ยเฉียบชิบหายละโดนจับไม่นะไม่
ไม่นะพี่ฟอน พี่ฟ้อนต์ไม่
ไม่พลิกพลิก
ไอฟ้อนต์ต้องไปตาย
อ้ออ้ออ้อ ต้องไปฝึกคอมโบโมจิแล้วครับโดนจับท้อกับตายเนี่ยคนอื่นนะครับพีพีกันชนะรัวๆทำไมพี่สู้แล้วแพ้รัวๆเลยวะก่อนจะจบคลิปผมต้องเขาเรียกว่าอะไรอะชนะให้ได้สักคนหนึ่งก่อนอะ ปุ๊บ เฮียผลผลไอ้นี่เว้ยผลประตูเว้ย เฮ้ย ผมมาอยู่ในประตูมิติเฮ้ย
ผมกำลังหนึ่งหนึ่งกับ โมจิ
เฮ้ยพี่จะผลประตูพี่พี่กำลังสู้กับคนใช้ผลประตูอยู่ ไม่เคยอันนี้เลยอะเนี่ยผลไอ้ผลพอโทษอะ โหโหโอ้โห
ผมเราช่วยพี่
ไม่ชนะผมจะไม่ปิดคลิปแล้วกันนะผู้ชมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นผลแสงแล้วอ่ะมันต้องมีสักคนนึงเลยว่ะ
บอกเลย เฮ้ย แม่นไป
เฮ้ย
แต่มันนายฟ้อนต์
ผมมาแล้ว ข้าอยากชนะ เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายแล้วนั่นน่ะ
เอค่ะ เอาเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ไอ้เจ้า
มันจะตายแล้วพี่ผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลย
อืม อืม อืมสวยสวยตายแล้วอืมพี่ฟอนพี่ฟอนเร็วเร็วเร็ว
เลือดเหลือขนาดนั้นจะเก็บไว้ทำไม โอ้โหโหโหฟิลเดอะซัน ฟิลเดอะซันไม่โดนซะด้วยผลใส่มันก็ไวตามโมจิได้อยู่นะครับผมเจ้าวันนี้ผมใช้ผลแสงในการตามไปครับผมตามไปผมตามไปอยู่ อื
พี่ฟอนยิงให้โดนพี่ฟอน
ม ใช่พี่ต้อง
ยิงมันให้โดน
Feel the Sun ให้โดนนะครับพลังแห่งเทพยอนมันใช่แล้ว
อืมเรียบร้อยพี่ฟอนได้ครับ
ในที่สุดเราก็ชนะมันเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ผมพยายามสู้กับมันมานานแสนนานนะครับ โคตรเหนื่อยไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงถัดไปนะครับก็ขอบคุณสกายสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับผมหวังว่าสกายจะดีใจกับผลถาวรที่ได้ไปนะครับเป็นของขวัญที่มาช่วยพี่ทำคลิปตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆครับผม
ใจครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเช่นกัน
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
เช่นกันสกายสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆสุขสันต์วันปีใหม่อยู่กับช่องมานานแล้วขอบคุณที่ support พี่มาโดยตลอดนะยังไงก็ไว้อัดคลิปด้วยกันอีกเยอะๆเลยไว้เจอกันใหม่ครับผม
ครับเช่นกันครับพี่
ครับผมปิดคลิปกัน บ๊ายบายฝากบอกคนดูว่าให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนายฟ้อนต์ด้วยนะครับผมนะ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยละกันนะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าจะเป็นในยังไงต่อไปอาจจะเป็นการฟาร์มเก็บ mastery สามผลรวดเดียวเลยแต่ฟินิกัสคือทำตื่นอะไรให้แม่งครบแล้วเดี๋ยวเรามาตะลุยการ พี วี พี กันใหม่นะครับผมซึ่งคลิปหน้าสัญญาว่าจะชนะให้เกินสามคนนะครับไม่ชนะสามคนไม่ปิดคลิปละกันเออเอาไหม
ได้เลยพี่
โอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย